รออาหารกันค่ะวันนี้ เราก็นั่งรอกินอย่างเดียวนะคะก็มาเที่ยว มานอนบ้านเล็กๆมาผ่อนคลาย ก็อยู่บ้านก็มีงานเยอะค่ะ <laughs> แฟนเขามีงานเยอะค่ะอยู่บ้านเขาก็เลยอยากมาพักผ่อนกัน แต่ที่นี่ไม่ได้มีงานเลยนะคะอยู่บ้านก็ นั่งอยู่กับ คอมมั่งนั่งอยู่กับไม่ได้แทบจะไม่ได้ทำอะไร <laughs> ก็มาที่นี่ก็มานั่งเฝ้าอยู่กันมานั่งเฝ้ากับคนอื่น เอามาหมดละ จะมานั่ง พักผ่อนกัน เขาชอบบ้านไม้นะคะแฟนเขาก็ชอบบ้านไม้ แล้วตอนนี้ก็นั่งรออาหาร ให้เขามาส่งนะคะเพราะว่าก็เรานอนอยู่บ้านน้อยๆแต่ว่า ร้านอาหารเขา อยู่หน้านู้น ตอนนี้แฟนเขาไปรับอาหารนะคะ <laughs> เดี๋ยวเขาไปรับอาหารคนเดียวแล้วก็เราก็มานั่งกินกันที่นี่ วันนี้ได้กินข้าวข้างนอกบ้างนะไม่ได้ อยู่บ้านก็ เขาก็ไปกินกับพ่อเขานะคะแล้วทีนี้ก็กินข้าวอยู่คนเดียววันวัน วันนี้ก็ได้มากินข้าวด้วยกัน เพราะเราอยู่ด้วยกันนี่แหละนะคะแต่ทีนี้แบบว่า จะชอบไปอยู่กับพ่อเขาก็ ดีเหมือนกันนะ พ่อเขาจะได้ไม่ เดี๋ยวแกไปรับอาหารมานะเดี๋ยวก็จะ มากินข้าวด้วยกันนะคะวันนี้ อาหารเขาสั่งอะไรไปนั้นเดี๋ยวค่อยดูนะ มาแล้วค่ะอาหารของเรา
Ik weet niet hoe dat je dat allemaal moet van eten, hè. Dat was hè.
ใช่หรอ อาหารฝรั่งนะ <laughs> ล้างมือกัน เพราะว่าข้างในนี่มัน ธรรมชาติ กินข้าวด้วยกันนะคะ
Hier bord. Gewoon zo.
Oh, dat moet ik niet doen, dat waarschijnlijk.
นี่ไง De bord niet. Misschien vork en das
เป็นอาหารสนิทเซลนะคะ ก็กับเฟรนช์ฟรายแล้วก็ mushroom champignon นะคะ แล้วก็ มีวิปปิ้งครีมเนาะแล้วก็มีสลัดด้วยนะคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ คือแบบว่าเขาส่งมาเป็นกล่องเลยนะคะ ก็พวกเราก็ กินแบบ ง่ายๆ แล้วก็ ไม่ต้องใส่จานนะคะ เพราะว่า สถานการณ์แบบนี้เขาก็กินแล้วก็ทิ้งไปเลยนะคะก็ในร้าน พนักงานก็ไม่มีเนาะมีแต่ เจ้าของร้านเขามาทำเองอะไรเงี้ยนะคะ ก็ เขาไม่ได้ จ้างลูกจ้างมาทำช่วยก็เลยเขาก็เลยใส่กล่องแบบนี้ให้ ลูกค้ามานอนที่นี่นะคะ ก็ ดีมากๆเลยนะ ไอเดียที่ดีมาก ช้อนส้อมมีด ในห้องที่พวกเรานอนก็มีนะคะ ก็เอามา เช็ดแล้วก็กินต่อเพราะว่ามันสะอาดแล้วเนาะก็เอามาเช็ด อีกรอบหนึ่ง ทำความสะอาดด้วยอีกรอบหนึ่งก็มากินด้วยกัน จะได้ชัวร์เนาะก็ว่า เขาที่จริงแล้วเขาก็ล้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารนี่ก็สั่งที่ร้านอาหารแล้วก็เราก็ไปรับ มากินที่ในห้องนะคะ ก็สะดวกสบายเนาะ บ้านนี้ก็จะแบบบ้านเล็กๆนะคะ เขาให้เช่าเนาะ ให้เช่าวันหนึ่ง ต่อวันนะ ก็สบายไปแล้วก็เราก็ มาพักผ่อนกันเนาะก็ไม่ต้องทำอะไร
เป็นร้
มากินแล้วก็นอน
านอาหารอยู่
ไปเดินนะ โอเคนะคะ
บ้านนี้นะคะ เขาก็มาส่งของ นี่เป็นบ้านเช่า บ้านเล็กๆนะคะ บ้านเช่าเล็กๆ บ้านไม้นะ
โอเคนะคะ วันนี้ให้ดูแค่นี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันคลิปต่อไปนะคะ